เฮ้ยวันนี้อารมณ์ดีมาเก็บข้าวสักหน่อย ผู้ชมเห็นไหมครับเมื่อปีก่อน ผมชุลมุนเมื่อกี้ดูไว้ ดู ยังได้ออกซิเดียนมาผู้ชม โอ้จะรู้ว่าวันนี้เราจะไม่ได้เบสล็อกเลยเหรอ เราต้องหาวิธีกันก่อนนะครับ นะ เออเดี๋ยวผมขออนุญาตหาวิธีก่อน ขั้นตอนแรกผมต้อง อุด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 บล็อกย่ายหมดเลย มีแค่สามอือหือ เออกันมีแค่สามบล็อก เตาครับหลีกไปหน่อยครับเอา ขอโทษทีนะเตา เราไม่อยากโหดร้ายเราอยากให้นาย นายจะชอบมาวีโววีโวต่ำปื้อมาเอ่ยมามั่วเอ่ย มันมั่วกับเราจริงเลย เออโอเค วันนี้ เดี๋ยวเราจะหาวิธีการทำที่ปั๊มหินอัตโนมัติกันนะครับโอเคขออนุญาตปัก โอเคดูไว้นะครับผู้ชมอ่า เอาใหม่นะ ตรงนี้อ่ะ มันต้องขุดบล็อกล้ำไว้ หนึ่งบล็อก นี่ เออแล้วก็จะมีน้ำไหลลงมานี่พอมีน้ำถึงใช่ไหม พอมีน้ำถึงใช่ไหม ที่ปั๊มหินให้ให้นะ ง่ายมากของมาครับนะครับ ตามวิธีนี้ง่ายๆมากโอเคสอนตามกันนะครับมาเราดูกันเลยนะครับผู้ชม ว่าจะเป็นอย่างแต่ตอนนี้เราไม่มีลาวาเลยนะครับ โอเค น้ำแล้วก็มันจะมีหลุมอยู่ หนึ่ง โอเคแล้วก็เดี๋ยวไปเอาลาวาขั้นตอนแรกทำแบบนี้ก็เดี๋ยวผมไปเอาลาวามาก่อนนะครับ นี่ ลาวาเอา หลบในนี้เฉย ลาวาครับลาวา ว้าว เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอ้ายอ้าย ไอ้ เออมา โอ้ ไปเลยเกสไม่ผู้ชม ทำแบบนี้นะครับผู้ชมแล้วก็ระวังน้ำแล้วก็ระวังลาวาไป นี่ลาวาไหลก็จะเป็นออกนี่ เห็นไหมจะเป็นของดีมาให้แล้วก็มันจะทำต่อไปเห็นมาได้แล้วเมื่อกี้เกรซบินมาผู้ชม ทำไงดีอะไม่รู้อะ ตอนนี้นี่เรา หินก็พอแล้ว เรามีหินแล้ว ตอนนี้เราปลูกให้ฟาร์มตรงนี้ด้วยนะครับ แก๊สอยู่แถวๆนั้นแหละที่ฟาร์มเข้าผม มันยิงระเบิดไปนัดหนึ่งแล้วนะครับ ระแวงอยู่มากเลยนะครับเกรดมานี่ เกรดมาแล้วมันอันตรายด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไรผู้ชม มาก็มาไปเถอะ ดีนะมาแต่อย่าระเบิดโอเคเดี๋ยวเราไปดูรอยระเบิดของมันดีกว่าที่มาทำกับเราไว้ นะ ตามจนทำคล้ำน้ำตาดูว่าคล้ำน้ำตาหรือไม่คล้ำ เนี่ยผู้ชม ดีแล้วไม่ทำของเสียหาย เออ ยอมทิ้งของสักหน่อย แล้วก็ชุบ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  ชุบอุ้ย แต่ปุ๋ยหนาวิมานดีนี่ เออวางต่อไป เอา ชุบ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 เอ้า หมดแล้วย่า เดี๋ยวค่อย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 เอาใหม่เออยังมี นึกว่าจะหมดแล้ว โอเคหมดไปดูกันต่อ กับที่ปั๊มลาวาก็ง่ายนะครับดูดีๆนะครับ นี่ เห็นไหมโอ้ ก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ เห็นไหม เอา แล้วก็เด้งไปด้วย โอเคข้างล่างเพื่อมันจะไม่นั้นนะครับอุ๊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  อ่า นี่คือปัญหานะครับ ปัญหาทุกคน นี่เห็นไหมมันก็ละลายให้ เราหินไปจำของนะครับโอ้โหผมได้หินแค่เก้าเอง นี่มานั่งขุดตรงนี้ดีกว่านี่ นานอยู่พอสมควรเพราะเราอยู่ใต้น้ำ ตามไม่สลับดีกว่า เออลองดูสิ ว่าได้ไหม เอา มาตั้งหกให้ เออลองดูดิ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เอานะไม่เอานะ ใจร้ายกับเราไม่ได้นะนาย เกือบเกือบ มันปิดวิธีนะครับนี่ เราต้องแล้วแต่ถ้ามันตุลาวานะครับ โอเคผู้ชม ได้ของผลิตมา เดี๋ยวเราเอาของใส่กล่องให้หมดเลย ตอนนี้ยังไม่มีเวลามาการทำผู้อะไรเลย อันนี้เราเก็บไว้ที่ของดีนะครับ ของดีเรียกว่าเพชร นี่ เออ flint and steel เราก็ยังไม่มีเลย เอา เฮ้ย โอเค แล้วก็ ของดีอยู่ไหนนี่ไง โอ้โห ยังมีนี้ด้วย โอเค ไป ไปเก็บเข้ากัน เก็บเข้าโอ้ ยอ โอ้โห นี่การ ละเล่นแบบใหม่ของผม โอ้โห รวยรวยรวยจังหวะนี้รวย ดูขนมปังผมได้มา นี่ ได้เยอะมาก อยากให้เพื่อนมาเล่นมาครับกับผมบ้างเลยนะครับผู้ชม นี่ โอเคทำต่อไปจุ๊บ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  จุ๊บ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 นี่เห็นไหมเราได้ผลผลิตแล้วก็รอต่อไป แต่เสียวแกล้งจะโผล่มาเหมือนเดิม มาต้อนรับเหมือนเดิม เพราะมันไม่หายเลยนะครับผู้ชม เราไม่ปรับอะไรเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะโกงอีกผู้จะ เพราะว่าผมอีกเล่นมาครับอะไรต้องโกงอีกแล้ว นะเออ เดี๋ยวจะว่าผมโกง ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  ปึ๊บนี่ แล้วก็ปึ๊บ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 อืม นี่เห็นไหมเราได้เมล็ดมาเพิ่มขึ้น อีกเยอะ เห็นไหม นี่คือการ ทำสิ่งที่ ปลูกพืชผักง่ายๆ โอเคสิ่งที่เราลืมเก็บคือ ไปเก็บเพื่อเรากันย่าอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย กลัวตกนี่นี่ นี่ ได้มาแปดปี เห็นไหมเราก็ได้มาเยอะแล้วก็เราจะได้ปลูกต่อไปแต่ว่าผมว่าเขียนก่อนว่าพอ เพราะตอนนี้มันเยอะมาก ไม่มากพอ ไมค์คราฟอันนั้นเนี่ย เพราะตอนนี้เราไม่ขยายที่ดินเลย ต้องไปขยายบ้างอีกต้องไปขยายเพิ่ม อืมนี่ ตัดให้หมดเห็นไหม ได้มาเท่านี้ เก็บไว้เปิดจำเป็นด้วย เอา อันนี้ใส่นี้ใช่ไหม ใส่อื่นด้วย ใส่พวกพืช เผื่อเวลาเอาไปใช้ต่อก็เราสามารถใช้ได้ อันนี้ก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อเวลาไปทำอะไรมันก็ไม่อัปเกรดหมดแล้วนะบอกไว้ด้วย อืม เอายังมีกาเวลอยู่เลยเนี่ย โอ้โห ไม่ใช่กาเวลแล้ว โอเคเดี๋ยวไปนอนก่อนผู้ชม อืมยึบ นอน ผู้ชมก็เห็นว่าทำไมผมเอาหญ้ามาจากไหนก็หาดิหาหญ้า จนทำพื้นที่ได้ง่าย ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยอัปเกรดมาแล้วกันค่อยทำใหม่เออเดี๋ยวเราไปดู ไฟฟ้าภูมิภาคหน่อย ดูสิโอ้ไฟฟ้าภูมิภาคเฮ้ย โตนะ แต่ว่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอือหือ อุ๊ยอุ๊ย ผู้ชม ไม่กล้าเดินไปเลยข้างใน นี่อึ๊บอึ๊บ ย่อใช่ไหม ย่อก็ไม่ได้อีกโอ้โห อือหือ แล้วว่าคลิปนี้ลาก่อนอย่าลืมกดไลค์ช่องหนึ่งชายผลก็แม่นด้วยนะครับบ๊ายบาย